ฟังเสียงเครื่องดูครับ โอ้โห ชึ่งเดียวติดแล้วผมคนครับวันนี้กลับมาเจอ คันนี้นะที่พี่ตูนปั้นเมื่อวันก่อนนะ มาใน รวมร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สองครั้งที่ผมเคยมาถ่ายเนี่ย อ่าเป็นรถที่ยังประกอบไม่เสร็จนะหลายคนก็ขอมาว่า ขอดูตอนที่รถเสร็จเรียบร้อยหน่อยนะครับขอมาตอนนี้ครับพี่ตูนก็ ทำให้สำเร็จแล้ววันนี้คันนี้ ดูครับ ดูรอบๆก่อน อืม ให้พี่ตูนแนะนำดีกว่าคันนี้ ทำอะไรบ้างพี่ตูน แผงคอ วันก่อน พี่ตูนบอกไว้เป็นของ
อ๋อ ซี บี ร้อยห้าสิบครับ
ซี บี ร้อย ซี บี ร้อยห้าสิบ อาร์ ใช่ไหมพี่
อ่าใช่ครับ
อันนี้คือซ้อร่องเอง
อ่า ซอกมาจากที่ไหนไม่รู้ครับ
อืม <laughs> แล้วก็ หม้อน้ำพี่ตูน
ผมว่าน้ำมิเนียมงานตรงรุ่น เอ็น เอส อาร์ proarm
อันนี้อ๋อตรงรุ่นเลย
เออเหมือนจะใหญ่กว่าเดิมหน่อยนะ
ก็ถือว่าจุน้ำเยอะขึ้นเนี่ยนะพี่นะ
ใช่ครับ
แล้ว
เหมือนมันจะกว้างขึ้น
อืม
อืมเพราะว่าไฟลิ่งตรงนี้ไม่ขนาน
อ๋อ แล้วแล้วที่เขาใส่หม้อน้ำอันที่ใหญ่กว่านี้อะพี่มันของอะไรอะพวกนั้นที่เขาใส่กัน
ของบิ๊กไบค์อะไรก็ได้ส่วนมากจะใช้ของ
อืม
เอ็น เอส อาร์ สองห้าศูนย์
อืม แล้วก็ด้านบนดูไปแล้วประกับพี่ประกับ
อ่าประกับเป็น ที แซด เอ็ม นะ
อ๋อทีเซเอ็นนี่เขามันใส่ได้เกือบทุกรุ่นไหมพี่ทีเซเอ็น
โอ้ใช่ มันต้องมาแปลงสายเอา
อ๋อมาแปลงตรง ตรงที่ดึงกาบู
อ่าใช่ครับ
แต่ว่ามันมันมันทดรอบจริงไหมพี่
ก็จริงนะ
อืมเออผมเห็นใครๆก็พูดว่าใส่ประกับ
อืม
ที แซด เอ็ม ก็ก็จะ เรียกอะไรว่าระยะบิดมันสั้นลง
ท่าน
แล้วปั๊มครับพี่ตูนปั๊มเบรกบน
ปั๊มเป็น อาร์ ซี บี ครับ อาร์ ซี บี เบอร์สิบสี่
อืมก็ก็เหมือนของบิ๊กไบค์นะพี่นะก็
ใช้งานโอเคอยู่
แล้วด้านนี้เหรอพี่ตูน มือเบรกอันนี้
อันนี้เดิมๆครับเดิม
อืมขอกำนิดนึงครับ โอ้คลัตช์ถือนิ่มดีนิ่มดีนะพี่ตูนนะ
ๆใช่ Honda นิ่มทุกคัน
อืมแล้วคลัตช์นิ่มกับคลัตช์แข็งเนี่ยมันมัน มันมันให้
มัน
feeling ยังไงบ้างพี่เกียร์
มันอยู่ที่สปริงคลัตช์ คลัตช์แข็งแรงกว่าสปริงก็เยอะก็จะโดดดี
อืม อ๋อแต่ว่าเวลาเรากำก็จะ
ใช่ครับ
แข็งหน่อยอืมอืม
เหมือนบิ๊กไบค์พวกนี้ก็สปริงห้าตัวหกตัวแล้วแต่รุ่นมันก็จะแข็ง
อ๋อครับพี่ แล้วก็มาเรื่องสีอะพี่พี่ชุดสี
อ่าชุดสีมัน งานทำสีมาฮะ
อืมก็คือไฟ fairing เดิมใช่ไหมพี่
อ่าใช่
พี่ตูนทำเองหรือว่ายังไงพี่
โอ้ไม่ได้ทำเองอะ คันนี้นะสังเกตตัวจริงมันจะมีสีเขียวหลายสีเขียวมาก
อ๋อ ไอ้สีนี้ใช่ไหมพี่
ใช่
โอ้เราไม่รู้เหมือนกันนะเราไม่ได้อยู่ในวงการสังเกตไม่ออกเลยนะเนี่ย ตรงไหนพี่ที่แบบว่าพี่ว่ามันมัน สีมันไม่เหมือนกัน ผมดูกับผมเองดู
ดู
<laughs> ผมดูเหมือนว่ามันเหมือนหมดเลยนะเนี่ย
ดูแล้วกลมกลืนแต่สังเกตถังกับไฟลิ่งหน้าจะคนละสีกันแล้ว
ครับ อ๋อเหมือนว่าถังจะเข้มกว่านะพี่นะ
อืม
ไฟเร่งเดิมทำสีนะครับอืมสวยสวยแล้วก็ถังเนี่ยเป็นเป็น ถังเดิมเหมือนกันใช่ไหมพี่
ถังเดิมนะถังเดิม
ถังเดิมเดี๋ยวนี้นี่แพงไหมพี่
ถังเดิม
สำหรับ เอ็น เอส อาร์
สามสี่หมื่นนะเบิกใหม่
ถังเนี่ยนะพี่
ครับ
โอ้
ซื้อเวฟได้คัน
โอ้ยชอ นั่นคือของแท้เบิกใหม่เลย
ครับ
โอ้ยสามสี่หมื่น โอ้นี่ผมซื้อแดดได้เกือบสองพัน
ครับ
โอ้โห สุดยอด แล้วก็มา ตรงไหนต่อพี่แนะนำเอา จานเบรกดีกว่าพี่จานเบรก
มันก็เป็นล้อ ซี บี อาร์ สามร้อย
อืม
จานก็ ซี บี อาร์ สามร้อยเหมือนกัน
แล้วก็ปั๊มก็เป็น ปั๊มเดิมที่มากับอันนี้ใช่ไหมพี่
ครับ
โอ้มันเป็นปั๊มแบบบิ๊กไบค์ครับเนี่ย
แล้วก็
เขาเรียกอะไรวะ
เรเดียนเมาส์
อ่าเรเดียนเมาส์ สี่ลูกสูบใช่ไหมพี่
ตีสูบครับ
อันนี้เป็นของตรงรุ่น ซี บี ซี บี ร้อยห้าสิบหรือเปล่าหรือว่า
ใช่ใช่
อ๋อโอ้สี่สูบแล้วเดี๋ยวนี้ โอ้มอเตอร์ไซค์ร้อยห้าสิบเดี๋ยวนี้มาเป็นแบบโอ้ เบรกสี่ pot แล้วนะเนี่ย
ครับ
โอ้สุดยอด แล้วแล้วแกนตรงนี้อะพี่
โอเค
ก็ใช้ได้เลยหรือว่า
ก็แกนเดิมของมันเลยครับ
อ๋อ
อืม
ก็คือล้อ ล้อนี่ก็คือใส่ได้กันเลย
ครับ
อ๋อแต่ว่าอ๋อนี่สังเกตดูตรงนี้
อืม
อ๋อนี่ก็คือเป็นเป็นรอยจานเดิมเหรอพี่หรือว่าไง
เป็นรู เอ บี เอส เท่านั้น
อ๋อ
เดี๋ยวจานนี้ก็เปลี่ยนเป็นจาน ซี บี อาร์ พันอีกที
อืม โอ้อันนี้กี่มิลพี่ที่เขาบอกว่า อะไรนะสองร้อยกว่ามิลนี่คือเขาวัดจากไหนไปไหนพี่
รู้สึกว่าสองเก้าแปดอันนี้ ก็เส้น แนวทะแยงอย่างนี้
อ๋อเส้นผ่านศูนย์กลาง
เส้นผ่านศูนย์กลาง
อืม แล้ว จานเบรกเนี่ยพี่ความหนาตรงเนี้ย
อืม
มีผลไหมต่อ คุณภาพการเบรก
ถ้ายิ่งบางก็จะยิ่งคลายความร้อนเร็วครับ
อ๋อแบบนั้นเองอืมก็คือเบรกมันไม่ร้อนแบบนั้นนะพี่นะ
แค่นั้น ใช่
หม้อน้ำเราคุยกันไปแล้ว
ถ้าจานหนามันก็จะทนกว่าใช้นาน
อืม อ๋อก็คือใช้ได้นานกว่านั่นเอง อืมโอเคเดี๋ยวมาดูด้านหลังครับผมล้อ พี่ตูนเคยบอกว่าเป็นของ อ่า
เป็นเบมโบดูคาติเจ็ดสี่แปดครับ
อ๋อเจ็ดสี่แปดก็น่าจะเก่าแล้วนะ
เก่าแล้วปีสองพันเก้าได้ฮะ
เออไม่คุ้นหูเลยผม ดูกติที่คุ้นๆหน่อยก็พวกอะไรว่ามอนเตอร์นะที่ที่พอจะจะรู้จักนะแต่ไอ้ล้อห้าก้านแบบนี้เนี่ย โหน่าจะเก่าจริงอะ ตรงนี้พี่ตูนเขาเขา modify อะไรบ้างเพื่อให้มันใส่กับอันนี้เป็น arm ของ
อาร์ม วี เอฟ อาร์ ครับ
วี เอฟ อาร์ สี่ร้อย
ตัวเพลานี้น่าจะไป กลึงแกนใหม่มา
อ๋อ
อืมประมาณนั้น
ก็คือ
ใช่
เหมือนตรงนี้เป็นเหมือนเหมือนปลอกนะพี่นะ
ทำแค่ตรงกลาง
อืม
ส่วนตรงนี้รู้สึกยังเป็นของ เอ็น ซี อยู่เหมือนเดิมเพราะว่ามันจะไม่เท่ากับล้อ
อ๋อ
เอ็น ซี จะใหญ่กว่า
อ๋อ
อืม
อันนี้ดูดูดูอ๋อ เอ็น เอ็น ซี ก็คือมันจะใหญ่มาถึงตรงนี้เลยตรงกลางมัน
ใช่ครับ
อืม
ถ้าเป็นเดิมๆของล้อแบมโบ้ก็คือของดูคาติมันก็จะเสมอกันเลย
ครับ อืม อันนี้เอ่อ ท่อพี่โดนท่อ
ท่อเลด เอฟ อาร์ ซี ฮะสั่งทำพิเศษกันนี้
ช่างช่างสั่งจากที่ไหนช่างช่างอะไรพี่
เออช่างฟุกครับ
ช่างฟลุก
เออฟุกคนดีคนเดิม
อ๋อที่
จากกลุ่ม เอ็น เอสอาร์ Thailand
อ๋ออ๋อคนนั้นอ่าเคยเห็นเคยเห็น อ๋อนี่นี่แก ทำเองเลย
ครับผม
อ๋อโอ้ท่อนี่เราอยากขึ้นมาตรงนี้ก็สวยนะ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันก็จะดู
ตรงนี้มีแต่เค อาร์ ไงเมื่อก่อน
อืมเดี๋ยวนี้ก็พัฒนามาอยู่กับพวก
ตอนนี้ระบาด
ระบาดเนี่ยใช่มันก็
ระบาดไปทุกรุ่น
อืมมันก็สวยจริงๆครับสวยจริงๆ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะแบบนี้ขึ้นมาแล้วมันก็จะดูตลกตลกอะ เดี๋ยวนี้ตวัดนิดนึงสวยมาก อันนี้นะพี่ โอ้เกียร์โยง
เกียร์เหรอเกียร์หนุ่ยครับ
หน่อยเลสซิ่งโปรเจกต์
หนุ่ยเลสซิ่ง
อันนี้ ของช่างหนุ่ยนี่แกแกอยู่ที่ไหนครับพี่เคยได้ยินชื่อมาเขาใช้กันมากเลยนะ
ไม่รู้อ่ะ
แต่พี่พี่ก็สั่งมา
เอออยู่แถวกรุงเทพอะไรผมว่า
อืมแต่มันหนาดีครับหนาดี
หนาแล้วก็คมนะครับไอเนี้ยคมยิ่งหายเลย
โอ้ <laughs> นี่หัวแม่ตีนแตะนี่ผมว่าแหกนะเนี่ย
อืม
นี่งานตรงนี้สวยมันก็ทำอยู่
ซื้อมาก็จับขัดกระดาษทรายหน่อยถ้ามันอยากได้แผล
ปุ๊บ อืม เหมือนเหมือน phuket ซี เอ็น ซี เนี่ยเขาเขาทำได้ไหมแบบนี้
เขาทำได้ครับอืม
อ๋อก็แปลว่า phuket เราก็ phuket เราก็คือเราสั่งกระท่อม
อืม
หลายๆอย่างได้ในจังหวัดเหมือนกันนะพี่นะ
ใช่ครับ
โอเคโอเคแล้วหูโช้คพี่เออมาดูโช้คเรื่องโช้คกันหน่อย
อืม
อันนี้คือเชื่อม
อืมเชื่อม
ใหม่ใช่ไหมพี่
ใช่เชื่อมแปะไปเลย
มันมัน อันนี้พี่ตูนเชื่อมเชื่อมเองหรือเปล่าพี่หรือว่า
ไม่อะมาทั้งอาร์มอย่างเงี้ยลูกค้าซื้อมา
อ๋อก็ทำมาแล้วอืม
อืม ถ้าผมเชื่อมอะผมมันจะทำให้มันรับจากข้างล่างนี่ด้วย
อ๋อทำแบบนี้ลงมา
ใช่
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวถ้าพี่ตูนรับทำกันไหนอีกทำสวิงอาร์มเดี๋ยวจะพามาดูครับว่ามัน
มีมีอยู่มีงานอยู่
ใช่เพราะว่าเทคนิคมันน่าน่าจะหลายคนเคยถามมาในช่องนะแต่ว่าผมก็บอกบอกไม่รู้จริงๆนะครับผมขับอย่างเดียว
อืม นี่
อ่าโช้คเป็นของอะไรพี่สีแดงๆนี้
โชคแกสซี่ฮะ
แกสซี่มีปรับอะไรไหมพี่หรือว่า
ปรับ rebound ได้อย่างเดียว
อืม rebound ก็คือการ
อืมตัว rebound
การการ rebound นี่คือการคืนกลับใช่ไหมพี่ตุล
ใช่ครับ อืม
อืม ก็มีปรับได้ด้วย rebound เนี่ยพี่ตูน
อืม
คืนช้าคืนเร็วนี่มันมันให้ feeling ยังไงในการขับครับพี่
คืนช้าคืนเร็วต้องถามว่าขับยังไง
ครับผม อ๋ออยู่ที่คนขับด้วย
อืม ใช่
อือฮึ
ถ้าไปขับทางขรุขระแล้วปรับ rebound ให้แข็งคืนช้ามันก็จะกระด้างหน่อย
อ๋อปักปักปัก โอเคโอเค แล้วก็ตรงนี้โซ่สเตอร์พี่ อันนี้เป็นเป็นของตรงรุ่นเลยนะพี่
อ๋อตรงรุ่น ที แซด เอ็ม ครับ
อ๋อ ทีเซ
เออเอามาแปลงเอา
อ๋อนี่เหมือนรูมันตรงเลยนะพี่นะ
อืม
อ๋อมันรูตรงเลย
รูไม่ตรงนะต้องต้องแต่งเอา
อ๋อแต่มันดูเหมือนแบบ
อ่าแต่วงในมันจะเท่ากัน
ไม่มีรอยเจาะนะพี่นะ อืม แล้วแล้วโซ่เหรอพี่
โอ้สี่สองแปดนะ ดี ไอ ดี
ถ้าเหมือน เอ่อล้ออย่างล้อเดิมๆ วี เอฟ อาร์ เนี่ยมันใช้โซ่อะไรพี่
อืมแล้วแต่สเตอร์อะ
อ๋ออันนี้สี่สองแปด
ครับ
คืออันนี้คือใหญ่สุดหรือเล็กสุดสำหรับรถบิ๊กไบค์พี่
อันนี้ยังเล็กนะโซ่เท่าเวฟอะ
อ๋อ
เบอร์สี่สองแปดปกติมันจะใส่ห้าสองศูนย์แต่ว่ามัน
อันนี้ก็ดู โอ้
มันไม่ได้
ครับมัน
เออมันติดยางนะ
อ๋อนี่ตรงนี้ดูโอ้นี่ระยะยางนิดเดียว อันนี้คือ ก็คือใช้โซ่หลบยางสุดๆแล้ว
ใช่ฮะ
ครับผม อ๋อแล้วก็ตรงนี้พี่ตูน
อืม
คืออะไรครับเนี่ย
อ๋อเป็น quick shifter นะ
โอ้จริงเหรอพี่
อืม
โอ้
มันวัดไมสเตอร์
อ๋อ เออผมว่า เห็นพี่ตูนโพสต์แล้วก็บอก quick shifter ผมว่าเอ๊ะ มันยังไงวะอ๋อวัดสเตอร์
โอ้
ความเร็วเนี่ยก็คือวัดมันมันวัดไม้นั่นเองใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
อันนี้เป็นเป็นของรุ่นอะไรพี่เอามา
เป็น วี เอฟ อาร์ สี่ร้อยฮะ
อืมก็คือเอามา ทำใส่กับฝานี้
ใช่แล้ว
ซึ่งซึ่งฝานี้นี่เป็นเดิมๆของ
ก็ฝาเดิม เอ็น เอส อาร์ เลย
อ๋อก็แค่มาเจาะแล้วก็ใส่ไป
ครับ
อ๋อของพี่อาเป็นแบบนี้อันนี้คือไม้ตรงเป๊ะเลย
ไม่ตรงมันจะเพี้ยน
เพียงเล็กน้อย
ต้องมาปรับที่เรือนไม้เอาปรับสปริง
อ๋อ อันนี้ก็คือไม่ได้เป็นระบบไฟฟ้าอะไรใช่ไหมพี่
อ่าใช่ครับ
อืมก็คือผมก็สงสัยว่าพี่ทำแบบนี้มันต้องใช้ไฟฟ้าไหมวะ เพราะว่ารถ เอ็น เอส อาร์ พวกนี้ก็ ระบบไฟฟ้ามันก็แค่พวกเปิดมอเตอร์วาล์วใช่ไหมพี่
อืมใช่
อืมอย่างอื่นก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรใช่ไหมพี่
อืม
แล้วก็ มีอะไรอีกครับพี่ ที่จะแนะนำคันนี้
ไม่มีแล้วอะ <laughs> นอกนั้นก็เดิมๆแล้วอ่ะ
แล้วก็ อ๋อแต่ว่านี่งานที่พี่ตูนอันนี้พี่ตูนทำขายด้วยใช่ไหมฮะ
อ๋อเพิ่งกำลังหัดทำอยู่
แต่นี่สวยนะใครอยากสั่งสั่งได้นะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีครอบถังด้วยที่พี่ตูนทำผมเห็นในเฟซอยู่นี่ด้วยไหม นี่เปิดไฟใส่นี่แบบสะท้อนแบบสวยเลยนะครับดู นี่หุ้มอันนี้ อันนี้ผมว่าน่าจะหุ้มยากนะตรงนี้พี่
ก็ไม่ยากเท่าไหร่
เพราะว่าคือในความคิดผมผมคิดว่ามันแบบขึ้นขึ้นลงลง
อืม
ลุ่มลุ่มดอนดอนมันน่าจะแบบ
อย่าให้มันมีเหลี่ยมเยอะก็พอละ
อ๋อ พอแปะไป
เนี่ยแบบถ้าเหลี่ยมอย่างเงี้ยยาก
อ๋อมัน
ขึ้นมาอย่างนี้ยาก
ครับครับ แล้วก็ไอ้นี่พี่ตูนระบบไอ้เปิดปิดน้ำมันเนี่ยมันคือเหมือนของ แอล เอส ไหมครับ
เหมือนกันนะ
อย่างนี้นี่คือ
นี่คือก๊อกสองอะ
ถ้าถ้าเหมือนเราจะดูว่าก๊อกสองนี่เราต้องดูตัวไหนดูตรงนี้นะพี่
นี่อาร์ อี เอส เนี่ยขึ้นบน
อ๋อ
ก๊อกสอง ถ้าทางนี้ปิด
ก็คือถ้าตัวหนังสือตรงไหนมาอยู่ตรงกลางเนี่ยก็คือ
ใช่ฮะ
เป็นเป็นผลตรงนั้น
ใช่
อืมอันนี้ออน
อันนี้จะเป็นก๊อกหนึ่ง
อ๋อ
แต่ปกติก็ก๊อกสองตลอด
ก็เออจริง <laughs> อันนี้คนขับสองจังหวะเคยผมเคยโป๊ะแตกตอนเด็กๆเลยตอนเริ่มเล่นรถสองจังหวะใหม่ผมขับอ่า บีด แล้วทีนี้เนี่ยน้ำมันมันหมดครับแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันหมดเพราะอะไรเพราะว่า คือไม่รู้ว่ามันมีก๊อกสองครับไปที่ร้านไปให้ช่างมาดูช่างก็บอกครับช่างไม่รู้ทำไมรถมันขี่ๆแล้วก็ดับ แล้วช่างก็เปิดก๊อกแล้วก็สตาร์ทแล้วผมก็มองหน้าช่าง <laughs> ตอนเด็กๆโดนนะตลกมากตลกมาก ปัจจุบันนี้ผมยังโดนเลยขับ เอ็น เอส อาร์ เอ้ยกับ แอล เอส วันก่อนก็แบบนี้เหมือนกัน ก็ก๊อกหนึ่งเนี่ยเวลามันหมดก็มันก็ ก็ก็ถือว่าสตาร์ทไม่ติดเลยเหมือนกันนะ
หมดก็ดับไปเลยฮะ
ดับเลยเหลือเชื่อมาก ก๊อกสองเนี่ยมันมันวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่พี่แต่ถ้าอย่าง เอ็น เอส อาร์ เนี่ย
เขาบอกเขาวิ่งได้ประมาณสิบโล
อ๋อก็ถือว่าเยอะอยู่นะพี่นะ อ๋อด้านบนตรงนี้ อาร์ ซี บี ดูไปแล้ว run off อันนี้ run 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 off เดิมไหมพี่ตุน
เอ่อ run off แต่งครับ
อืมก็น่าสวยเหมือนกัน
ของเดิมมันเป็นพัน
ของเดิมมันแพงทุกอย่างเลยนะของรถรุ่นนี้
มันญี่ปุ่นไง
อ๋อ
ถุงอะไรมัน made in Japan ราคาอยู่ประมาณพันสาม
อ๋อก็คือยังยังไม่ made in Japan อยู่
อืม
โอ้ก็ถือว่า
อันนี้ก็ made in Lazada ร้อยกว่าบาท
<laughs> ซื้อ Lazada นี่ก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับดูรีวิวก่อน ส่วนเรื่อง เรื่องเรื่องวัดรอบนี่ มันวัดจากตรงไหนพี่ตูน
อืม วัดจากในเครื่องนี่แหละครับ จะอยู่ใน
ยูโอจะมา
ในมุมนี่เลย
คล้ายๆกับของ แอล เอส นั่นแหละนะพี่นะ
อยู่จุดเดียวกับ L เลย
อืม คันคันนี้ต้องถามความแรงคันนี้ดีกว่าคันนี้ เบิ้ลถึงกี่รอบพี่
อืม
หรือว่าแม็กซิมัมเลย
ก็น่าจะสุดของมันที่สิบเอ็ดสิบสองอ่ะ
อ๋อสิบสามนี่มันมีโอกาสถึงไหม
สิบสามมันต้องเป็นกล่อง กล่องอีกรหัสหนึ่งจะไม่ถึง
อ๋อ มีกล่องสองอันอีกพวกนี้
ใช่มีกล่องหลายรหัส
อ๋อ แต่ว่ารถรถรถพวกนี้เดี๋ยวถามนิดนึงพี่ตูนมัน มันทำมากี่เจนครับพี่
ถ้า N Pro ตัวนี้มีสองเจน
ก็คือมีตัวนี้แล้วก็ไอตัว
อ่า มัน มันจะต่างกันตรงนี้สติกเกอร์ท้าย
อ๋อ
ตัว gen สองยังมีลายธงหมากรุก gen แรกยังไม่มี
อืม
gen แรกจะมีคำว่า proarm อย่างเดียว
เฮ้ยผมผมนึกว่านี่ครับเออผมนึกว่ามันทำมาแค่รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษรุ่นเดียวแล้วก็ไม่มี
แล้วก็สติกเกอร์ที่หน้ากากแถวนี้
อืมมีสองเจนด้วยนะอ๋อ
ตัว gen แรกก็จะติด อาร์ ซี ว
ครับผม
ไม่ใช่เล็บโซอย่างนี้
อืม เฮ้ยเพิ่งรู้ครับนี่ได้ความรู้เลย กล่องมีสองรหัสด้วย
อืม
รหัสหนึ่งรหัสสองนี่อันไหนแรงกว่าพี่
กล่องตัวแรกแรงกว่า
อืม อันนี้พี่ตูนไปลองซิ่งมายังพี่
อ๋อลองมาแล้ว
เป็นยังไงบ้างพี่
ก็เสื้อเขาเบิกใหม่มาผมก็ไม่ได้ขับเร็วอะไรมาก
อ๋อก็ต้อง
ไม่กล้า ให้ไปพังที่ลูกค้าดีกว่า
<laughs> รันอินรันอินก่อนนะพี่นะ โอ้โหฟังเสียงเครื่องดูครับ โอ้โห ชึ่งเดียวติดเลยครับผม โอ้เพราะมากครับผม โอ้บิดติดมือเลย เสียงแน่นมากนะพี่ตูนนะ
ใหม่ๆก็นี้แหละ
<laughs> ใหม่ๆอะไรก็ดีใช่ไหมพี่
ใช่
อันนี้คือเสื้อเบิกใหม่แล้วก็ลูก standard
ใช่ครับ
อืม โอ้สองน่าจะสองทีแพงครับกลิ่นแบบนี้
<laughs>
แต่พวกหอมๆนี่ผมไม่ค่อยเชื่อแล้ว ไอ้สองทีหอมๆนี่ไม่ไม่ค่อยเชื่อแล้วผม อ๋อแล้ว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 กลมไฟนี่เบิกใหม่ด้วยไหมพี่
ก็เบิกใหม่เหมือนกันฮะ
เบิกเท่าไหร่พี่อันนี้
ถ้าแท้ก็อยู่ประมาณพันสี่พันห้าได้
อืมเพราะมันใสมากดู ทำรถเนี่ยอย่างหนึ่งนี่ไฟต้องให้สว่างครับเผื่อเวลาขับกลางคืน อืมให้ฟังเสียงเดินเบาครับ โอ้มันเงียบมากเลยพี่ตูน
นี่ถือว่ายังดังคัดนะเนี่ย
อ๋อไอ
ยังดังชุดคัดอยู่
มันมันดังตรงอะไรพี่ที่ดังแบบ
ยางย้ำคัด
อ๋อ
เวลากำเนี่ย เสียงจะออกแล้ว
อ๋อนี่นี่ นี่ถ้า คลัตช์ไม่ดังนี่มันเงียบกิ๊บเลยนะ
แล้วก็วาวไงตรงนี้
นี่มา อ๋อนี่ไงเบา นี่
ถ้าดูที่เสื้อสูบก็จะเห็นอยู่
ครับครับอ๋อนี่นี่นี่
เร่งให้ดู
แป๊บนึงพี่ตุล เดี๋ยวเปิดไฟแป๊บนึงครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาหลายคนที่เคยถามผมดูอยู่ อืม มันก็เปิดไปเปิดมาอยู่แบบนั้นนะพี่นะ
ครับ
ถ้าเหมือน ตรงนี้พี่ตูนอ๋อนี่ ก็คือถ้าสตาร์ทเดินเบาเนี่ยมันอยู่ตรงกลาง
ใช่
แล้ว เวลามันหันไปทางซ้ายนี่คือมันมัน
ซ้ายคือปิดนะ
อ๋อ
เหมือนเปิด off run มันจะปิดให้
อ๋อ นั่นไง อ๋อแต่
ให้เพิ่มแรงอัดได้สตาร์ทง่าย
อืมพอสตาร์ทมันจะมาอยู่ตรงกลาง
ๆใช่ครับ
แล้วก็พอเรา
ลองสตาร์ท
อันนี้นี่ดูดู อ๋อ ปกติเป็นแบบนี้
ใช่
พอเราเร่งรอบสูง
พอเร่งสองพันปุ๊บกลับมาที่ที่ low ใช่ไหม
อ๋อ แล้วถ้าถ้าเกินจากสองพันขึ้นไปนี่
มันจะไปเริ่มเปิดที่ห้าพันอีก
อ๋อ อ๋อ แบบนี้นี่เอง
ประมาณนี้ครับ
ครับครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยคิดว่า อ่า มันมันเวลาสตาร์ทคือมันจะปิดที่ low ครับ แล้วก็พอเรา ไม่ใช่ดิผมผมเคยคิดว่าแบบว่าพออะไรนะ พอเร่งเครื่องแล้วมันจะขึ้นมาที่ high อ๋อไม่ใช่ครับ พอเร่งเครื่องแล้วมันจะไป ลงไปปิดก่อนนะครับ อืม แบบนี้นี่เอง ก็แปลว่าผมเข้าใจผิดมาตลอด นี่แหละ เอ็น เอส อาร์ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมพี่ตูน
ครับผม
โอเค ขอบคุณพี่ตูนมากครับผมพี่ ขอบคุณมากครับ รถสวยๆ เยอะครับที่นี่ เพียบ
เอาไปจอด ที่เดิม
ตรงนี้ก็เรียกอะไรนะพี่
หืม
ที่นี่ก็เรียกอะไรนะแถวนี้
เอาบ่อแรกครับ
บ่อแร่ นี่ดูรถเยอะมาก คือ <laughs> หลวงพระบาง
กับสนามหลวงอะที่นี่
อ๋อ วันนี้นะครับผม โอเค มีอีกสองคันนะฮะ ก็เดี๋ยวมันจะมี เดี๋ยวผมจะใส่เพจของร้านนะครับ กับเบอร์โทรของร้านไว้นะครับ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันมันอยู่ตรงไหน เพราะว่าขับมามันเข้าซอยมาหลายซอยมาก <laughs> ผมก็บอกไม่ถูกจริงๆนะครับ โอเค ขอบคุณพี่ตูนแล้วก็ขอบคุณร้าน ชานนท์ยานยนต์หรือการช่างนะพี่
ได้ทั้งสองอย่างเลย
อ๋อ ก็ถ้าใครมาไม่ถูกก็พิมพ์ใน Google Map ได้ ชานนท์การช่างหรือยานยนต์นี่แหละนะครับ
ชานนท์การช่างนะใน Google Map กับ Facebook
อ่า ชานนท์การช่างนะครับ มันก็จะขึ้นแมปมาที่นี่เลย แล้วก็ ใน Google Map เนี่ยมันจะเป็นรูปร้านนะครับ เป็นรูปร้านขึ้นมา มีมอเตอร์ไซค์แล้วก็มาถูกแน่นอนนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับผม